สวัสดีค่ะ มาพบกับนิดอีกเช่นเคยนะคะ จากร้านรถรัตนะยนตการค่ะ วันนี้นิดมีมิตซูแอททราจนะคะ ปี สองพันสิบเก้า มาให้คุณลูกค้าชมค่ะ เดี๋ยวนิดจะพาไปชมด้านในกันเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะมีไฟตัดหมอกค่ะ ไปชมด้านในกันเลยค่ะ
กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายโทรศัพท์ได้ด้วยค่ะ หน้าจอทัชสกรีนติดตั้งมาจากโรงงาน
สำหรับคันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ เครื่องยนต์ พันสองร้อย นะคะ เบาะผู้โดยสารด้านหลังกว้างขวางมากเลยนะคะ คอนโซลด้านในเป็นสีดำค่ะ ที่ใส่สัมภาระของลูกค้ากว้างขวางมากเลยนะคะ สำหรับคันนี้ผ่อนเบาๆนะคะ เพียงเดือนละ สี่พัน กว่าบาทค่ะ ส่งมอบรถฟรีนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อได้ที่เซลล์นิดเบอร์ด้านบนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ